สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก เจ้าของร้านอาหารด่ายับประยุทธ์ไม่เหลือความเป็นคนอยู่แล้ว เจ้าของร้านอาหารที่ชลบุรี ชี้ นายกบิ๊กตู่ประกาศฉีดวัคซีนวาระแห่งชาติ ถ้าอยากให้ร่วมมือต้องมองเห็นความเป็นคนก่อน ชี้ ระบบหมอพร้อมล้มเหลว เหมือนหุ่นยนต์ที่มองมนุษย์เป็นเพียงตัวเลข ประชาชนรู้สึกไม่แฟร์ รัฐมนตรีติดเชื้อ แหกกฎเสียเอง ยังลอยหน้าลอยตาได้ แล้วจะไว้ใจได้ยังไง แนะ ขอโทษอย่างจริงใจ ไม่เอาแล้วนะ ขอโทษแล้วกัน อีกด้านเสนอให้ฉีดคนมีเครดิตทางสังคมก่อน กับใช้ระบบแข่งขัน มอบเหรียญมอบโล่ให้เกิดพลัง ผู้ใช้เฟซบุ๊ก ภานุวัฒน์จิตติวุฒิการ ซึ่งเป็นบุตรชายเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ย่าน Walking Street เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ที่เคยออกประกาศปิดร้าน เพราะโควิด สิบเก้า และเพราะเจ้าหน้าที่คอร์รัปชัน กลายเป็นที่ฮือฮา เมื่อช่วงหลังปีใหม่ที่ผ่านมา ได้โพสต์ข้อความถึงการที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ประกาศให้การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นวาระแห่งชาติ ระบุว่าอยากให้ประชาชนร่วมมือก็ต้องมองเห็นความเป็นมนุษย์ในประชาชนก่อน เป็นที่แน่นอนแล้วว่าโมเดลการจัดการแบบหมอพร้อมล้มเหลว เพราะหมอพร้อมเป็นการออกแบบระบบที่เห็นคนเป็นหุ่นยนต์ คิดว่ากดให้เดินมาฉีดก็มา ให้ฉีดตัวไหนก็ฉีด ไม่มีออปชั่นใดๆ คือมองมนุษย์เป็นเพียงแค่ตัวเลขที่ต้องเอาชนะทั้งที่จริงๆแล้วความเป็นคนมันมีมิติที่ซับซ้อนมากกว่านั้น บางคนรับความเสี่ยงในการออกไปฉีดได้ เพราะเขาเห็นว่าเขามีความรู้ความสามารถพอที่จะจัดการมันได้ บางคนรับความเสี่ยงในการออกไปฉีดได้ ถ้ามีกฎระเบียบรองรับชัดเจน บางคนรับความเสี่ยงได้ ถ้าทำให้คนรอบตัวรอดไปด้วยกัน เมื่อคนเราตัดสินใจเรื่องความเสี่ยง หลายครั้งไม่ได้ตัดสินใจแบบเอาตัวเลขมาเทียบกัน ว่าอันนี้หนึ่งในล้านอันนั้นหนึ่งในร้อย อะไรแบบนั้น แต่เขาใช้ความรู้สึกว่าความเสี่ยงจากการฉีดวัคซีน คือความเสี่ยงที่เขาพร้อมเดินเข้าไปหา หรือความเสี่ยงแบบโควิด คือความเสี่ยงที่เดินเข้ามาหาตัวเขา และที่สำคัญที่สุดณเวลานี้ อำนาจในการตัดสินใจ ฉีดหรือไม่ฉีด มันยังอยู่ที่ตัวปัจเจกบุคคล เมื่อรัฐบาลประกาศให้การฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติ มันก็ต้องมีการกำหนดเป้าหมายร่วม และวางยุทธศาสตร์ว่าจะทำอย่างไรให้ทุกคนมีส่วนร่วม ต้องสื่อสารให้ประชาชนมองเห็นว่าเป้าหมายที่เราต้องการมันเป็นอย่างไร แต่เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งแรกที่ประชาชนคนไทยต้องการ ก่อนการให้ความร่วมมือกับภาครัฐ คือคำขอโทษอย่างจริงใจจากรัฐบาลการจะขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายมันสำคัญนะครับ ที่คุณจะต้องเสียสละ แสดงความเป็นผู้นำ และยอมขอโทษเพื่อให้จบ ไม่เอาแบบ ผมก็ขอโทษละกันนะครับขอแบบจริงใจหน่อย เพราะโควิดสองรอบที่ผ่านมา ประชาชนทุกคนรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับพวกเรา รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม ที่พวกเราทนป้องกันตัวเองมาตลอด แต่กลับเกิดการระบาด เพราะคนของรัฐ ผมจึงไม่แปลกใจ ที่หลังจากมีข่าวรัฐมนตรีติดโควิด แล้วรัฐจะร้องขออะไร ประชาชนไม่เคยให้ความร่วมมือ ในเมื่อรัฐแหกกฎเอง แล้วจะหวังให้ประชาชนเดินตามได้อย่างไร ตอนนี้ประชาชนคนไทยที่ไม่อยากฉีดวัคซีน คือรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจในทุกสิ่งที่รัฐทำ แล้วทำไมฉันต้องเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลแบบนี้ ในด้านหนึ่ง ผมถึงเข้าใจและเห็นใจคนที่ไม่อยากฉีด ว่าไม่ได้เห็นแก่ตัว ไม่ได้อยากเป็นภาระของชาติ แต่ไม่อยากและไม่ไว้ใจรัฐบาลเหี้ยๆแบบนี้ สิ่งที่ผมพอคิดได้ในตอนนี้คือ โครงการโควิดฮีโร่และระบบ Reward Medal เปลี่ยนเป้าหมายจากฉีดให้คนแก่เป็นฉีดให้คนที่มีเครดิตทางสังคมก่อน ในเมื่อหลักสากลมันใช้กับคนประเทศนี้ไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไปฉีดให้คนที่ประชาชนไว้วางใจ ในสงครามโควิดรอบนี้ เราต้องการคนพร้อมเป็นผู้นำ คนที่มีความกล้า คนที่พร้อมเป็นแนวหน้าเสมอ เมื่อวานผมเห็นข่าวออกมาว่า ตำรวจลงทะเบียนฉีดกันน้อย แต่เท่าที่ผมได้ยินมาคือ บางโรงพัก ถ้าสารวัตรไม่กล้าฉีด ลูกน้องก็ไม่กล้าไปด้วย ดังนั้นคนเป็นหัวหน้าต้องแสดงความเป็นผู้นำครับ ฉีดให้เด็กมันดู ลองเป็นสายธรรมสายวัดบ้าง ถ้าพระอาจารย์เดินหน้าไปฉีด ผมมั่นใจเลยว่าลูกศิษย์ลูกหาก็พร้อมตามไปด้วย มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราต้องการจ่าฝูง เราไม่อยากเสี่ยงแบบโดดเดี่ยว เราอยากมีเพื่อนร่วมชะตากรรม อย่างตัวผม เมื่อผมก็บอกกับลูกน้องว่าจะไปฉีด ทุกคนก็พร้อมตามผมไปฉีด นี่คือตัวอย่างของโครงสร้างทางสังคม ที่อยู่นอกเหนือตัวเลข ที่รัฐยังไม่เข้าใจ หรือจะมีการมอบเหรียญมอบโล่ มอบรางวัลให้องค์กรที่ฉีดวัคซีนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ควรทำ เพราะมนุษย์ชอบการแข่งขัน รางวัลเหรียญทอง หนึ่งร้อย องค์กร หรือ หนึ่งร้อย ชุมชนแรก เหรียญเงิน หนึ่งพัน องค์กรแรก ก็ว่ากันไป ให้มันเกิดพลังเกิดความภาคภูมิใจในชุมชน มันก็จะมีการแข่งขันออกไปฉีด ระหว่างหมู่บ้าน ระหว่างตำบล ทำให้มันเป็นเรื่องสนุกสิครับ การฉีดวัคซีนนะ อยากให้คนออกมาร่วมมือ ก็ต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์ของผู้คนก่อนนะครับลุง หรือลุงไม่เหลือความเป็นมนุษย์อยู่แล้ว เลยไม่เข้าใจ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ